โอเคครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม ลูเซียนะครับกับเกม7บาปนะ โอเคก็ไม่ได้อัดคลิปนานในที่สุดก็มาแล้วนะครับสำหรับที่หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็คือ The Seven Deadly Sin Grand Cross Collab กับ Attack on Titan นั่นเอง ซึ่งเป็นอนิเมะอีกเรื่องที่ผมชอบมากๆนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปของไททัน60 เมตร กับไททันเกราะนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมีอัปเดตเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาด้วยนะ แต่ว่าเพชรไม่เยอะนะครับ ต้อง sorry จริงๆ ถ้าเกิดมันเปิดได้ไม่เยอะจริงๆ โอเค อ๋อ นี่ก็จะเป็นบอส ไททัน60 เมตรนะ โคตรเท่ ศึกปราบปรามเวิลด์กิจกรรม โอเค ก็เข้ามาก็หน้าอะไรต่างๆก็เปลี่ยนไปนะครับไอ้ โอเค ซึ่งตอนแรก ผมมีเพชรประมาณ 160 นะครับ พอดีว่าเอาไปซื้อ flare หมดนะ sorry จริงๆ ก็คือเอามาซื้อ flare นะครับ 90 เพชรหมดกัน160 ก็เหลือ 70นั่นเอง เปิดได้ 2 รอบนะครับทุกคน ก็ มันก็เชิญเยอะเกินบางทีอะ จะเลื่อนผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับอีเวนต์ ก็แค่เข้ามา อะไรต่างๆนะ มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ เอ้ยเฮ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 ้ย รู้สึกน่ารำคาญนะครับ โอเค กิจกรรมเยอะแยะนะ เขาแจกของแล้วก็เพชรจากการ รี ไอ final boss นะครับ ก็อย่าลืมไปรับกันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้ากาชากันก่อนดีกว่า นี่นั่นเองนะครับ ตัวละครที่มาจากAttack on Titan ก็จะมี 3 ตัวนะครับผม ก็จะมีเอเรนเยเกอร์ เป็น ผู้ใช้พลังไททันนะ โอเค
重要なのは迅速な行動。
นี่ก็รีวายนะครับ
最悪の状況を想定した非情な決断だ。
รีวายแอคเคอร์แมน ก็จะเป็นทหารที่ ฝีมือ การใช้ ดาบ ก็คือเป็นทหารที่สุดในรุ่นนะครับ เก่งที่สุดตลอดกาลของมวลมนุษย์ละ
エレン、
แล้วก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นเอง
あなたがいれ
มิคาสะแอคเคอร์แมนนะครับ
ば私は何でもできる。
หลังๆเจ๊แกก็ ถึกขึ้นมาก ทรงเปลี่ยนไปเยอะครับ กลายเป็นพระเอกไปแล้ว โอเค แล้วก็มาดู rate กันนะครับ rate ก็เพิ่มอัตรา 3 ตัวนี้นะ 0.5,000% นั่นเอง อัตรา drop แบบ 5,000% น่ะ ก็เอเลนสีเขียวนะครับ รีวายสีแดง มิคาสะสีฟ้าเอง แล้วก็ตัวที่อยู่ในตู้อื่นก็ โอ้โห โคตรเทาเลย จริงๆ <laughs> เป็นตู้ที่ผมว่าเปิดสะสมครับ แนะนำ แล้วก็จะเป็น ตู้การันตี SSR นั่นเอง อ๋อ ลุ้นเอาเองว่าได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ไม่รู้วิธีรับตัวด้วยนะ ก็หมดแล้วนะครับ โอเค ก็ต้อง sorry ด้วยนะครับ คือไม่ได้อยากมาเปิดอยู่แล้วล่ะกาชา เพชรน้อยจริงๆ ขอโทษครับ ขอโทษ <laughs> ไม่เปิดคงอยู่ไม่สุขเลยครับ จริงๆช็อตเนี่ย ซึ่งการันตีก็ได้ตอนที่ 300 เพชรเหรอเนี่ย คืออะไรวะ โอ้ยการันตีตอน 300 เพชร
重要なのは迅速な行動。
600 เพชรคือเลือกได้เลยนะครับ ใช่ปะอันนี้คือเพชรปะ
最悪の状況を想定した非常な決断だ。
โอ้โห แต่มี 70 นะ ก็ 2 รอบพอละกันนะครับ นอนเนาะไป
エレン、
มิคาสะหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเป็นนางเอกนะครับไม่ใช่นะครับพระเอก
あなたがいれば私は何でもできる。
อันนี้ก็ตัวประกอบนะ <laughs> โอเค มีข้อมูลนะ สามารถสุ่มรับอัศวินโคลาโบ SR 1 คนเป็นรางวัลแต้มสะสม สามารถรับซ้ำได้ โอเค โอเคครับ เอาไงกันดี 60 เพชรที่เหลืออยู่ กดที่เผลอไปอ้าวไอสัตว์กดที่เผลอไม่ได้เอากดที่เผลอไปอีกสักรอบเลยละกัน ก็เป็นสูตรของ จานฟุกนะครับ ไปดู ไปศึกษาสูตรก็ได้นะ อ๋อ มาไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้เพชรมีอยู่แค่เนี้ย ทำกันได้ลงคอนะครับเลท ไม่เอานะเว้ยเกม เปิด2ครั้งนะ เพชรหมดนะ เพชรหมดแล้วด้วย เจอกิ่งไม้ หมดหวังสุดๆแล้วครับช็อตนี้โดนยิงทีตัวแตกไปดิ อ๋อเฮ้ย อะไรวะน่ะ เรียบร้อยครับ ทอง2ด้วยซ้ำไป เนาะเนาะครับ เนาะเนาะ เพื่อนผมกดมันติแรกได้มิคาสะ มันติ2ได้เอเรนสุดยอดกูกดมันติแรกกูก็เกลือแล้วครับ อะไรวะเนี่ย โอเค ผมไม่ต้องการนะเอเรนอะอยากได้รีไว
重要なのは迅速な行動。
เท่นะครับ
最悪の
สุดแล้ว
エレン、
มิคาสะ
あなたがいれば。
ก็คือ3ตัวที่เป็นตัวสะสมทั้งหมดนะครับ
エレン、
น่าเปิดสดๆเลยกดเลยละกัน
あなたがいれば。
ก็ไม่เคยคิดว่า 60 เพชรมันจะได้ง่ายนะครับ แปลงร่างขั้นสุดท้ายเลยละกัน สวนให้เด็กมันดูให้โลกมันจำให้โลกได้ระทึกลง Guinness Book World Record ไปเลย การเปิดครั้งนี้ SSR 18 ล้านตัวไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอเค สีลุงดึงลุง SSR สัก10ตัวไปเลยละกันช็อตเนี่ย เอาให้โลกมันจารึก เอาให้ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไปเลย เอาให้เป็นตำนานอย่างภาคภูมิใจ ล่อ เฮ้ย Sorry ครับ sorry sorry พามเยอะพามเยอะขอโทษจริงๆเด้อ เริ่มเซ็งแล้วว่ะ รู้สึกเซ็งแล้วนะครับช็อตนี้ อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ด้วยไม่ใช่อันนี้ด้วย ไม่ใช่อันนี้ด้วย โอเค โอ้โหเปิด2รอบ SNR 1ตัวนั่นเองสุดยอดครับช่วงนี้ top form จริงๆเขาคนนี้ หลังจากก่อนหน้านี้มือดีไปหน่อยนะครับกับป๋าแดงสุดยอดอะมา ขอสักตัวจัดให้ผมนะเอเลนเลยละกัน โอเค ผู้ใช้พลังไททันเอเรนเยเกอร์นะครับผม ก็หมดละ skip เลยละกัน โอเค ก็เป็นตามนี้นะครับ เอเรน มาใน multi ที่2นะ เท่าวะ โอ้ยไม่หนำใจเลยอ่ะได้แค่เอเลนเองอยากได้รีไวกับมิกาสะด้วยอ่ะทุกคนรับเพชรแป๊บ ท่านเนี่ย เพชรบทไหนบท9นะครับผมยังไม่ได้รับมาเลยละกันดองไว้เป็นปีละ มา โอเค อุ้ยเซฟเด้ง โอเค multi สุดท้ายเมื่อกี้เราโชว์ใครไปวะนี่โชว์ตัวรีวาย
重要なのは迅速な行動。
เป็นตัวละครที่เท่นะครับผมว่า
最悪の状況を想定した非情な決断だ。
ฉันจะฆ่าแก เอาเรื่องจัดๆเลย ก็ต่อฟื้นฟู เปิดคลิปแล้วก็ อ้าวกด <laughs> เหี้ยกดตู้ผิดอ่ะก็กดอันไหนอ่ะกดเลยละกัน ไม่ต้องมีแบบว่าโน่นนี่นั่นนะครับเลอะเทอะวุ่นวาย ไม่ต้องมีอะไรก็ไม่ต้องเดกซะอุ้ยแปลงร่างขั้นสุดท้ายไปเลย ไม่สวนแล้วครับพี่น้องครับเอาให้โลกมันจารึกไปดิ เกิดมาเป็นคนเราต้องสู้นะครับ สี ลุงชนะฟาดชนะไปดิขอสัก10ตัวได้ตัวเดียวอีกแล้ว ไอ้กูก็หวังเยอะโคตร จัดมานอนๆ1ตัว ตัวที่2ที่3นี่แหละ ตัวที่2เลยละกัน อาเธอร์นะครับ สุดยอดเกม คือวันนี้ตอนที่ อัปเดตเสร็จแล้วผมเพิ่งแลกอาเธอร์ไปนะครับแลกจะใช้เหรียญทองอ่ะ NP6 อันที่เวล6อ่ะไอ้เหี้ย อ๋อ เพิ่งแรกไปกัน เพิ่งแรกอันติเวล6ไป แล้วก็มาได้เพิ่ม สุดยอดแล้วครับวันเนี้ย สุดยอดจริงๆ แล้วผมเคืองอีกอย่างด้วย ว่าตู้นี้มานะ ผมจะบอกให้ ตู้มามีแค่3ตัวนี้นะครับ ไม่มีแอนนี่สุดที่รักของผมมาด้วยอ่ะ แอนนี่เรออนฮาร์ดอ่ะ สาวผมทองร่างเล็กอะร่างเปราะบาง เป็นไททันหญิงด้วย ไม่หาสู่มานะครับ collab อ่ะ เอาตัวที่ดึงดูดมาหน่อยดีวะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ 3 ulti กูได้ตัวเดียว คือเอเรนนั่นเอง เอเรนเยเกอร์นะครับ เป็นสีเขียวนะ ยังไม่รู้ความสามารถอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยนะ ก็เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนละกันนะครับ มีเสื้อผ้าด้วย โอเคครับผม 90 เพชรวันนี้ได้ตัวเดียวจริงๆแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อนเลยละกันนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับผม เดี๋ยวจะกลับมาขยันลงคลิปแล้วจริงๆ ไม่ได้ตอแหลด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ